สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำ ปลาโอทอดกระเทียมพริกไทยกัน วันนี้เราได้ปลาโอมาหนึ่งตัว ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูขั้นตอนการทำ กัน ไปเลย อันดับแรกเราต้องมาเอาขี้มันออกก่อนนะทุกคน ไม่
อืม ทอดได้ไหม ทอดได้ไหมแก้มมัน
ไม่เอาแก้ม แก้มมันทอดได้นะ ใครจะเอาไปทอดก็ได้ แต่เราไม่เอา
ผ่าท้องเลย ขี้มันเยอะปะโอ ไม่ไหวแล้วขี้มันเยอะ
เฮ้ยดูดิ ขี้มันเยอะ ไม่เคยเห็นไข่อยู่นะ นี่อะไรมันวะ เนี่ยกินได้ เนี่ยตับมัน ไม่เอาเลยเหรอ
หยุดแล้วปะเนี่ย ต้องหยุดปะ ต้องหยุดปะเนี่ย หยุดเหรอ
เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆกันก่อน อันนี้เราไม่เอา มันคืออะไรวะ
คีบ
ครีบเหรอ มันคือครีบของปลาโอ ปลาโอจะลักษณะจะคล้ายๆกับปลาสบะ เราเอา
ว่ายน้ำเป็นปะ
ว่ายน้ำ ว่ายน้ำเป็น เอ้ย มันอยู่น้ำอะไรวะเนี่ย น้ำเค็มนั่นแหละ แต่ว่าไม่น้ำลึกใช่ไหม
ไม่ลึกหรอกถ้าลึกเขาจะจับได้
<laughs> เอามีดไปหั่นก่อน เอ้ย เอาไปทำให้มันคม
อืมเนื้อเละ
เนี่ยเละหมด
อ่า
เดี๋ยวเพิ่งรับก่อน
ต้องเราก็สักกระเบือเนาะ ต้องเราก็สักกระเบือเนาะ อย่าสับสิฮะต้องหั่น
อ๋อไอ้นี่ไงเนื้อมันแช่
ต้อง ใช่ต้องหั่นอย่าสับปะโออะ
ฟิตไว้ อ่ะ แล้วก็หั่นไง
หั่น
นี่เหรอ
เออเออ
พอไหม
เออเออ
เราก็หั่นเป็นชิ้น แบบนี้
อืม ต้องหั่นอย่าสับนั้นเนื้อมันเละอืม
นี่นะ
ทำไมจะดุดวะ
แล้วเนี่ยหั่นนี้นะ
อืมอืมอืม เออต้องหั่นปลาโออย่าสับเพราะสับเนื้อมันเละ
เนื้อมันปลิ้น น้อง
หยุดก่อนหั่นดิหั่นได้ไหม ถ้าสับเนื้อมันเละอะ เจ็บมือป่ะ สักกระเบือไหม
ไม่เป็นไร มันยังแข็งไงเพราะว่าเราแช่ฟิตไว้
อืม
เราก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปหมัก
อืม
กัน
พอนะ
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปตำกระเทียมกับพริกไทยกันตำให้ละเอียด แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำไปคลุกกับปลา เราก็นำลงไปคลุกเลย ต่อไปก็จะใส่เกลือ <laughs> เกลือป่น เล็กน้อยหยิบหยิบมือก็พอ ผงชูรส เหยาะเหยาะ โอเค น้ำปลา2 บีบ 3 บีบ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้สัก 5 นาที แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจุดเตาถ่านกัน ไปเราก็จะมาจุดเตาถ่านกันก่อนนะ อันนี้คือ เปลือกมะพร้าว เราก็เอามีดหั่น หั่นให้มันขาด ให้มันขาด เพื่อนำไปเป็นเชื้อเพลิง เชื้อไฟ เฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรวะ เชื้อไฟแหละ โอ้ย ให้มันขาดแบบนี้ ฉีก เสร็จแล้วเราก็จะใช้ โอ้ย ไฟไม่ติด โอ้ย จุด <laughs> ไฟไม่ติด จุดเตาไม่ติด นี่เป็นไง ติดบัว แล้วเราก็ถ่านไปใส่ไว้ นี่คือถ่าน
อ๋อไม่ติด
จุดเตากันก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอให้ ไฟติด เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาปลามาทอด รอไฟติดก่อนนะทุกคนมันก็ต้องแบบว่าพัดบ้างอะไรบ้าง
ทำน้ำจิ้มเลยนะ
อย่าเพิ่ง ต่อไปเราก็จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้ก่อนนะทุกคนใส่กระเทียม
พี่ขอไหมนะ
ใส่พริก ว้าว
พอไหม
พอ คลุกคลุก อันนี้ในส่วนของน้ำจิ้ม ที่เราจะกินกับปลาทอด ไฟมาแล้วทุกคน เตรียมกระทะมาเลย พร้อมที่จะทอดแล้ว มาทำน้ำจิ้มกันต่อทุกคน ใส่ผงชูรสหน่อยแล้วก็จะใส่น้ำตาลปี๊บ อร่อยแน่แหละตัดไปตัดมา นี่คือน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาหน่อย มีคนแอบมาหา
ใช่
สวัสดี ชื่ออะไร เขาชื่อสิงโต สิงโต
ออกมา
สิงโต มะนาว
ดูดิ ไม่เป็นร้อย มะนาวลูกนึง
นี่
มันทั้งเม็ดเลยนะ มะนาวผมก็ใส่ไป
เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ด ชิมรสตามชอบ คนในส่วนของเตานั้น พัดให้ไฟลุกไปเลย
เมื่อเช้าพี่ยังไม่ใช่ประกาศหอม
ถ้าเดือดแล้วทุกคนเราก็จะใส่ปลาลงไปทอด โอ้ ทอดแล้วก็เดี๋ยวรอปลาสุกนะ โอ้ยโม่นั้นไก่ทอดอ่ะ ขมนะ
อืมไม่อะ
ไม่ไง ไฟแรงเกิน นี่เดี๋ยวเราก็รอทอดเป็นจนกรอบเลย เป็นไงจ้าหน้าตาน่ากินไหม น้ำจิ้มซีฟู้ด เริ่มจะสุกแล้วจ้ะ โอ้ย ปลากระเด็นน้ำมันกระเด็นโอ้ เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนกินได้